สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เครื่องยนต์ชาร์ปละลาย นะครับอาการที่ หลังจากที่ น้ำมันเครื่องแห้ง
แม่น
นะครับขาดการดูแล ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะครับขี่ไปนะครับทำให้ชาร์ปละลาย
อะไรตัวนี้หาง่ายอยู่
นะครับสำหรับ ชาร์ปละลายตอนนี้มัน ละลายอยู่ที่สูบ3ครับนี่ครับสูบ3ละลายหมดเลยครับ ไม่มีเลย มันจะได้ยินเสียงก็คือ เวลาสตาร์ทรถดังก๊อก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  นั่นคือมันจะมีพื้นที่ ว่างระหว่างประกับ ก้านสูบนะครับแล้วก็เพลา ข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาสตาร์ทมันจะดังก๊อกก๊อกก๊อกมีพื้นที่ช่องว่าง
แม่น
นะครับแต่ว่าสูบนี้นะครับสูบ2นี้ ไม่ละลายนะครับ ไม่ละลายยังดีๆอยู่ นะครับ แต่ก็มี ลายๆเป็นขีดเส้นขีดนิดนึงนะครับ แหวนก็ไม่ติด แต่เป็นก็คือเป็นที่ชาร์ปนะครับ ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งขี่ไปดับ คาเท้าเลยนะครับ ดูครับ ชาร์ปไม่เหลือเลย นะครับถอดออกมาเรียบร้อย ไม่มีเม็ดแต่น้อยนะครับ ลูกสูบก็ ลายไปหมด นี่ครับ อันนี้สูบ4ครับ อันนี้สูบ1นะครับสูบ1ก็มีคอน ขยับได้ ดูที่เพลาข้อเหวี่ยงครับ อันนี้สูบ2สูบ3สูบ3นี่ดูไม่ได้เลยครับลายไปหมดเลย ถลอกหมดเลยครับ หลังจากที่ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับผม